Tesla เปิด Platform ในอนาคตที่จะทำลายขีดข้อจำกัดของรถยนต์ยานยนต์ไฟฟ้า สวัสดีครับชาว Easy Car วันนี้ชาว Easy Car จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชม Platform ใหม่ของ Tesla นะครับ ที่หลายๆ คนอาจจะยังไม่เคยรู้ยังไม่เคยเห็น และถ้า Platform นี้สำเร็จนะครับในอนาคต Tesla จะทำลายทุกข้อจำกัดของรถยนต์ไฟฟ้าไปได้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมรบกวนทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ โดยทั่วไปแล้วหลายๆ คนอาจจะเคยเห็น Platform ของรถไฟฟ้าไปแล้วนะครับ ซึ่งหลายๆ ค่ายก็พัฒนา Platform ของตัวเอง แต่โดยภาพรวมก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ จนพี่ใหญ่อย่างอีลอน มัสก์ของเรานะครับ ได้พูดถึง Platform ในอนาคต ที่ทาง Tesla กำลังเร่งให้พัฒนาให้สำเร็จในอนาคตอันใกล้นี้ โดยที่ทาง Tesla ได้เรียก Platform นี้ว่า Platform POS นะครับ Platform นี้จะมาพร้อมกับระบบขับขี่ไฟฟ้า ไฟหน้าและไฟท้าย และทุกอย่างที่จำเป็นเพื่อให้ Platform ทำงานได้โดยอัตโนมัติ และใน Platform นะครับยังติดตั้งเซ็นเซอร์เรดาร์และอัลตราโซนิกมารอบคันด้วยนะครับ และใน Platform นี้นะครับยังออกแบบ optical เพื่อให้บรรลุการขับขี่อัตโนมัติระดับ 5 ด้วย ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับโมดูลต่างๆ ที่พัฒนาขึ้นโดยตอบสนองงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งด้วยนะครับ โดยที่ Platform นี้นะครับมีความสมมาตรนะครับ ซึ่งนั่นก็จะทำให้ราคาในการผลิตต้นทุนนะครับ Platform นี้ถูกลงไปอีก และยังสามารถใส่ระบบอัตโนมัติในรถยนต์คันนี้ ในขณะที่ยังคงรักษาราคาที่ต่ำให้กับผู้บริโภคได้ด้วย โดยที่ Platform นี้ก็จะทำงานคล้ายๆกับเหมือนรถของเล่นที่เราเคยเห็นนะครับ มี1 Platform แล้วก็สามารถยกตัวถัง ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งหรือรถทั่วไปมาใส่ได้ อย่างเช่นโมดูลขนส่งสาธารณะนะครับ ก็จะมีห้องโดยสารสำหรับ 12 คนหรือว่า 6 ที่นั่ง ก็สามารถใส่เข้าไปได้ มีกลไกการเปิดประตูบานเลื่อน เช่นเดียวกับโมดูลต่อไปนี้เพื่อลดต้นทุนในการผลิตชิ้นส่วนที่มันซับซ้อนนะครับ มาพร้อมกับแผงประตูโพลีคาร์บอเนตนะครับหุ้มด้วยไวนิลเพื่อสร้างรูปลักษณ์ที่ผสมผสานและทันสมัย และโมดูลขนส่งสาธารณะนี้ยังมีหน้าจอด้านหน้าด้านหลัง เพื่อให้ผู้ใช้บริการได้รู้ว่าเราเดินทางไปถึงจุดไหนแล้ว ส่วนทางด้าน Platform ในเชิงพาณิชย์นะครับ โดยที่ Platform นี้นะครับยังสามารถออกแบบให้มีการขนส่งสินค้า ในรูปแบบขนส่งมนุษย์ หรือว่าสินค้าขนาดใหญ่ได้ สร้างขึ้นมาด้วยพื้นที่ 141.2 ลูกบาศก์ฟุต โดยพื้นที่ขนาดนี้นะครับ สามารถทำให้ Platform นี้สามารถจัดเก็บสินค้าได้จำนวนมากเลย และในอนาคตนะครับ Platform ของเชิงพาณิชย์เนี่ยยังสามารถขนส่งสินค้าจากจุด A ไปถึงจุด B โดยไม่ต้องใช้คนขับ นั่นก็จะทำให้พื้นที่ภายในนะครับ ได้ปริมาณเพิ่มมากขึ้นในการกักเก็บสินค้า ส่วนรถยนต์นั่งนะครับ Platform นี้ก็ยังสามารถทำให้ผู้โดยสารด้านใน4ที่นั่งเนี่ยสามารถหันหน้าหมุนเข้าหากันได้ ไม่ว่าจะเป็นการประชุมการเดินทาง หรือแม้แต่กระทั่งบุคคลและครอบครัว ช่วยให้คนที่นั่งในรถใน Platform นี้มีความสะดวกสบายมากที่สุดนะครับ มีความบันเทิงให้นั่งอย่างเพลิดเพลินได้มากขึ้น และยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยขั้นสูงด้วย พี่น้องชาว Easy Car เห็นแล้วเป็นยังไงบ้างครับ กับ Platform ในอนาคตของ Tesla ซึ่งแอดว่าในอนาคต Tesla ต้องพัฒนาไปถึงจุดนี้ได้แน่นอน พี่น้องชาว Easy Car ก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เหมือนเดิมนะครับ หากท่านใดชอบข่าวสารยานยนต์แนวนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เวลาลงคลิปแรกๆ จะได้เห็นเป็นคนแรกๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมรถรุ่นอะไรของค่ายอะไรนะครับ ก็อย่าลืมติดตามไว้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ